จริงโครงการ Energy Point เนี่ยผมโดยส่วนตัวได้ยินมานานแล้ว ซึ่งถือว่าครั้งนี้เนี่ยจังหวัดตรังถือว่าโชคดีที่ทางของสภาอุตสาหกรรมได้เล็งเห็น และก็ได้สนับสนุนให้กับทางสภาตรังเนี่ยโดยเฉพาะในกลุ่มสมาชิกเราเนี่ยได้รับประโยชน์ได้รับความรู้ใช้ในอุตสาหกรรมของตัวเอง ยิ่งในปัจจุบันแล้วเนี่ยที่ทุกคนเป็นที่ทราบกันเรื่องของวิกฤตด้านพลังงานที่มีราคาปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งมันส่งผลให้กับทุกสถานประกอบการเลย เพราะทุกสถานประกอบการนี่ต้องใช้ต้นทุนด้านพลังงาน ไฟฟ้าพลังงานน้ำมัน ทุกคนใช้หมดแฮนดิแคปเท่ากันหมด เพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ได้รับประโยชน์จากการเข้าร่วมอบรมสัมมนานะครับ รับฟังเนี่ยแนวทางการสะสมคะแนนของโครงการ Energy Point เนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ให้กับสมาชิกของเรามาก ก็อยากจะให้จัดอย่างนี้ทุกปีนะครับ โครงการ Energy Point นะครับ ผมถือว่าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์กับพวกเราที่ประกอบกิจการไม่ว่าในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางใหญ่ครับ ผมก็อยากเชิญชวนผู้ประกอบการทุกภาคส่วน เรามาร่วมกันนะครับ ศึกษาแนวทางการอนุรักษ์พลังงาน เข้าร่วมโครงการดีๆ แบบนี้ที่จัดโดยสถาบันพลังงานเนี่ยประโยชน์ที่เราจะได้รับเนี่ยมันไม่ได้เกิดเฉพาะภาคของเราอย่างเดียวนะครับ มันส่งผลไปสู่ภาพรวมของสังคมส่วนรวม และก็ระดับประเทศด้วย ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ มาเข้าร่วมโครงการที่ดีโครงการ Energy Point ขอบคุณมากครับ
ครับก็วันนี้ทางสถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ก็ได้มาจัดกิจกรรมรถโชว์โครงการ Energy Point เฟสที่ 3 นะครับซึ่งวันนี้ก็ถือโอกาสว่ามาที่จังหวัดตรังนะครับซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่ 16 ของโครงการนะครับที่เรามารถโชว์กันเมื่อเช้านี้นะครับที่มีการสัมมนานะครับมีผู้รับฟังสัมมนาแล้วก็สนใจที่สมัครเข้าร่วมโครงการเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็มีการซักถามรายละเอียดนะครับการสมัครเข้าร่วมโครงการนะครับเป็นอย่างไรนะครับสิทธิประโยชน์เป็นยังไงนะครับค่อนข้างที่จะได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากผู้ประกอบการนะครับที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดตรังนะครับก็สามารถที่จะสมัครนะครับเข้าร่วมโครงการ Energy Point เฟสที่3เนี่ยได้เลยนะครับโดยสามารถสมัครได้ที่สภาอุตสาหกรรมจังหวัดตรัง หรือที่สถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็ได้นะครับโดยเฉพาะเมื่อเช้าเองเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับก็ได้มาเป็นประธานในพิธีนะครับแล้วก็กล่าวชมนะครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะครับแล้วก็ช่วยเหลือ SME แบบเรียกว่าเป็นระบบนะครับเพราะว่าผู้บริหารนะครับมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าผู้บริหารพยักหน้านะครับโอกาสสำเร็จก็เกิน 90% นะครับสำหรับการอนุรักษ์พลังงานใน SME นะครับตอนนี้ก็เหลือเพียงแต่ ผู้ประกอบการที่สนใจเนี่ยสมัครเข้าร่วมโครงการนะครับก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการนะครับที่ได้ยินข้อมูลตัวนี้นะครับสมัครเข้าร่วมโครงการ Energy Point ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับขอบคุณครับ
สะสมซี แหลกซี Energy Point